สวัสดีครับนี่เป็นเสียงคริสตจักรแม่สายนะครับก็วันนี้ผมหงยี่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมยังมีโอกาสได้แบ่งปันนะครับ <laughs> ก็มีพระคัมภีร์หลายข้อเนาะที่พูดถึงความสำเร็จบ้าง การเชื่อฟังบ้าง นะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาเป็นพยานนะครับเป็นพยานเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่า เนี่ยเนื้อเรื่องในส่วนการเป็นพยานของผมเนี่ย มีส่วนนะครับมีส่วนในพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วมันก็จริงในชีวิตของผมนะครับ ก็คือ <coughs> ตอนแรกผมจะมาแบ่งปันเรื่องพ่อเนาะแต่ว่าเรื่องพ่อก็ยังไม่ได้สรุปนะครับก็ยังไม่ได้รับผลตรวจทั้งหมด ก็เลยว่า ก็เลยแบ่งเป็น เรื่องส่วนตัวของผมเองแล้วกันนะครับเป็นพยานเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ในพระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์นะครับ อิสยาห์บทที่55ข้อที่1กับข้อที่2นะครับ อิสยาห์บทที่55ข้อที่1ถึงข้อที่2นะครับ อย่างแรกเลยที่วันนี้เราจะมาที่วันนี้เราจะมาร่วมเรียนรู้นะครับแล้วก็ผมจะเป็นพยานในส่วนของผมนะครับแต่ว่าพี่น้องนะครับพี่น้องที่ น้องๆพี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ฟังอยู่นะครับที่ฟังอยู่คุณก็ต้องเป็นพยานกับตัวคุณเองด้วยเนาะ ฟังคำถามให้ดีนะครับฟังคำถามให้ดีแล้วก็ตัวเองก็เลือกไว้ซะเลือกคำตอบไว้ในใจนะครับแล้วก็ลองฟังการเป็นพยานของผมดูนะครับ คุณสามารถเลือกคำตอบเนี่ยสำหรับลูกเราก็ได้หรือว่าเลือกคำตอบนี่สำหรับเราก็ได้เนาะ คำพยานของผมจะเป็นคำพยานเกี่ยวกับการเรียนของผมนะครับการเรียน ทีนี้ข้อพระคัมภีร์เนี่ยก็มีเขียนไว้นะครับเขียนไว้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานนะครับก็ยังตรงนะครับก็ยังตรงกับชีวิตของผมนะครับข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ อิสยาห์บทที่55ข้อที่1ถึงข้อที่2นะครับ เวลาไม่มีนะครับผมจะไม่พูดยาวนะครับ ตอบตัวเองก็ต้องเลือกคำตอบไว้เองด้วยนะ <laughs> ตัวเองต้องเลือกไว้ด้วยนะครับ หลังฟังไปแล้วผมบอกให้เลือกก็ต้องเลือกไว้นะครับเลือกคำตอบสำหรับตัวเองนะครับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ โอ้ทุกคนที่กระหาย จงมายังน้ำ คนที่กระหายจงมายังน้ำและผู้ไม่มีเงิน ผู้ไม่มีเงินจงมาหาซื้อและรับประทาน คนไม่มีเงินเนี่ยมาหาซื้อแล้วก็รับประทานจงมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนม โดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย มาซื้อโดยไม่เสียเงินและค่าใช้จ่าย ข้อที่1นะครับข้อที่2ทำไมพวกเจ้าจึงใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร และ ใช้ค่าจ้างกับสิ่งที่ไม่อิ่มใจ จะเอาใจใส่ จงเอาใจใส่จงเอาใจใส่ฟังเราและรับประทานของดีและให้ตัวเจ้าปีติยินดี ในอาหารโอชา บางคนอ่านเนี่ยเจออิสยาห์เข้าไปเนี่ยเจอข้อนี้เข้าไปงงไปไม่ถูก ไม่เข้าใจอ่านแล้วไม่เข้าใจ ทุกคนที่กระหายจงมายังน้ำนะทุกคนที่กระหายจงมายังน้ำเราก็รู้อยู่แล้วถ้าเราหิวน้ำเราก็ต้องไปที่น้ำเนี่ยไปหาน้ำมาดื่มสักแก้วถูกไหมครับถ้าเราหิวน้ำนะครับ และผู้ไม่มีเงินจงมาหาซื้อและรับประทาน คนไม่มีเงินจะไปซื้อแล้วจะไปรับประทานได้ยังไง จงมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนม โดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย เกี่ยวอะไร กับชีวิตของเรา คำว่าคนที่กระหายนะคนที่กระหายจงมาเอาไปจงมายังน้ำ คนที่หิวน้ำก็มาที่น้ำสิ ทีนี้เรื่องที่ผมจะเป็นพยานนะครับก็คือเรื่องนี้เรื่องหิวนะครับเรื่องหิวกระหาย แต่ดันว่าไม่ใช่เราหิวนะแต่เราไม่รู้ว่าเราหิว <laughs> ข้อคัมภีร์ข้อนี้ก็คือเตือนเราให้เรารู้ว่าเราหิวหรือเปล่าถ้าเราหิวก็มาที่น้ำ แต่เราดันไม่รู้ตัวว่าเราหิว นะครับเราดันไม่รู้ตัวว่าเราหิวนะครับฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับเราไม่รู้ตัวว่าเราหิวแต่พระคัมภีร์บอกว่าใครที่หิวก็มาที่น้ำสิ เป็นคำถามว่าเราหิวไหมแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราหิว เราไม่รู้แล้วว่าเราหิว แล้วเราจะไปที่น้ำ ทำไม ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าเราหิวให้เรามาที่น้ำไม่ใช่คำถามนะครับข้อนี้ไม่ใช่คำถามนะฟังดีๆนะ โอ้คนที่กระหายโอ้นะครับคือเขามองแล้วโอ้ คนที่กระหายนะครับก็คือพระเจ้ามองเราแล้วโอ้คนที่กระหายนี่คนที่กระหาย ก็คือคนที่กระหายคือชี้หน้าเรานะครับชี้หน้าเราเนี่ยคนที่กระหายมาที่น้ำสินะครับไม่ใช่ว่าเราหิวน้ำแล้วก็มาที่น้ำนะไม่ใช่หมายถึงว่าชี้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่หิวเรามาที่น้ำเราหิวอะไร หิวเงิน เราหิวเงินหิวความสำเร็จ ถูกไหม เราหิว เราหิวอะไรเราหิวการนับหน้าถือตาเวลาไม่มีคนนับหน้าถือตาเราเนี่ยเราหิว โอ้คนที่หิวมาที่น้ำสิพระเจ้าพูดถูกแล้วในพระคัมภีร์อิสยาห์เนี่ยเข้าใจมนุษย์ที่สุดแล้วข้อเนี่ยเข้าใจมนุษย์ มนุษย์เรากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มรู้แต่หิวได้เงินกี่บาทก็ไม่พอนะครับหิว นะครับ ก็เลย <coughs> พยานชีวิตของผมเนี่ยมาตรงได้ยังไง ผมเรียนจบม.ปลาย เรียนจบอนุปริญญาผมไม่อยากเรียนต่อแล้ว ตลอดการเรียนของผมเนี่ยผมเข้าแข่งขันหุ่นยนต์ เรียนเนี่ยผมสอบยังไงก็ผ่านเพราะเป็นวิชาเรียนที่ผมชอบเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะผมจบอนุปริญญานะครับ แล้วผมไม่อยากเรียนแล้วมหาลัยอ่ะเพราะผมจบไปแล้วครึ่งหนึ่ง ทีนี้พระเจ้ารู้ว่าผมหิว นะครับแต่ ผมไม่รู้ว่าผมหิว ผมก็เลยตัดสินใจไม่ไปเรียน นะครับแล้วก็ทีนี้ น้องสาวนะครับ น้องสาวบอกว่า ตัวเองไม่อยากเรียนหนังสือเนี่ยไม่เป็นไร แต่กอเนี่ย คือน้องสาวก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องเรียนเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องอะไรอะผมไม่ค่อยพูด ผมเป็นคนไม่พูดอะไม่พูดว่าผมไปเจอปัญหาอะไรมาเงี้ย ถึงแม้ว่าไปเรียนไปทำอะไรมาผมก็ไม่ได้พูด คือผมไม่ค่อยพูดอะไรพยานชีวิตก็ไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยจะเป็นพยานชีวิตเท่าไหร่แม่ผมอยากฟังการเป็นพยานชีวิตของผมมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ฟังเพราะผมไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับ ทีนี้น้องสาวเนี่ยก็มาพูดว่า เราอะรักแม่ไม่ใช่เหรอ ผมก็ตอบว่าใช่ แล้วไม่อยากเรียนให้แม่เหรอ ผมก็บอกว่าอยาก เลือกไว้นะ เราหิวอะไร เลือกไม่ถูกใช่ไหม คนที่ฟังอยู่อ่ะหิวอะไร เลือกไม่ถูกถูกไหมเพราะเราไม่รู้ไงว่าเราหิวอะไร โอ้คนที่กระหายโอ้ยคนที่หิวแต่เรายังไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่ะต้องเรียนให้จบ โง่อ่ะผมคิดแบบ คนแบบ คนที่ยังไม่มีความคิดแต่เชื่อไหมว่าพระเจ้าเตรียมทางไว้ น้องสาวก็บอกว่า ผมรักแม่ไหมผมก็บอกผมรักแม่อยากไม่อยากเรียนให้แม่เหรอ อยากเรียนให้แม่เพราะแม่อยากเรียนหนังสือผมจำได้นะแม่อยากเรียนหนังสือแต่ตาสอนว่าแม่ไม่ต้องเรียนสูงแม่อยากต่อมหาลัยแต่ตาบอกว่าไม่ต้องต่อแล้วมหาลัยเราเป็นผู้หญิงเราต้องออกเรือน สมัยก่อนนะเนาะอันนี้ผมเข้าใจครับก็เราไม่ได้โทษตาไม่ได้ว่าตานะครับว่าสอนผิดนะไม่ผิดนะตาสอนไม่ผิด เพราะว่าเป็นอะไรเพราะว่าตาไปดูแลที่ไต้หวันไม่ได้ไง แล้วแม่จะไปต่อมหาลัยที่ไต้หวันน่ะ ทีนี้แม่ก็เป็นคนอยากเรียนไงอยากเรียนหนังสืออยากเรียนหนังสือเราก็รู้ว่าแม่เป็นคนที่อยากเรียนแต่เรามีโอกาสเราดันไม่เรียนไง คือเราไม่รู้ไงว่าเราหิวแต่แม่ผมมารู้ตัวเองว่าตัวเองหิวอยากเรียนหนังสือแต่ผมดันได้เรียนหนังสืออยู่แล้วได้เรียนอยู่หนังสือแล้วแม่ก็ส่งอยู่แล้วแม่ก็อยากให้เรียนอะไรแม่ให้เรียนหมด อยากซื้อคอมพิวเตอร์แม่ก็ซื้อให้อยากจะทำอะไรแม่ก็ให้ทำหมดแม่ไม่เคยบ่น ว่าไม่มีเงิน ไม่อยากให้ไปเรียนที่นี่ที่นั่นเพราะไม่มีเงินแม่ไม่เคยพูด นะครับแม่ยอมเป็นหนี้นะ ฟังดีๆนะแต่ว่าผมเนี่ยดันไม่รู้ ผมนี่โง่นะครับโง่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเรียนหนังสือ น้องๆฟังให้ดีนะครับตัวเองยังไม่รู้ เมื่อตัวเองไม่รู้ตัวเองต้องฟังนะต้องฟังนะครับ ในข้อ2เขียนว่า จงเอาใจใส่ฟังเรานะครับ เราในที่นี้นะครับเรานี่ไม่ได้หมายถึงคนเดียวนะครับไม่ได้หมายถึงพระเจ้าองค์เดียวนะ หมายถึงทั้งพ่อทั้งแม่เราด้วยนะครับเรานี่คือพหูพจน์นะครับ จงตั้งใจฟังฉันนะครับไม่ใช่ฟังฉันนะครับฟังเรานะครับ เรานี่เป็นพหูพจน์นะครับพระบุตรพระวิญญาณนะครับ พระบิดานะครับ แล้วผู้ใหญ่ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอันนี้คือเราทั้งนั้นนะครับ จงฟังนะตั้งใจฟังอ่ะ ใส่ใจฟังนะครับใส่ใจเอาใจใส่เข้าไปในคำพูดที่เขากำลังพูดอยู่นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจคำพูดพวกนั้นนะพระคัมภีร์เขียนว่าเราอ่ะอย่าทำให้บิดามารดาเสียใจ ผมเนี่ยไม่กล้าทำให้แม่เสียใจนะครับหลายๆครั้งก็ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเถียงแม่เถียงแม่ เถียงแม่เก่งฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเถียงเพราะว่าอยากให้แม่เสียใจนะ ฟังดีๆนะผมไม่ได้เถียงเพราะว่าอยากให้แม่เสียใจมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะ <laughs> กวนตีน ผมนี่เป็นคนที่กวนแม่ที่สุดแล้วนะครับ เถียงแม่ที่สุดแล้วนะครับผมอะ แต่ พอน้องพูดอย่างนั้นผมก็เรียนก็เรียน แล้วน้องพูดยังไงรู้ไหม ผมบอกว่าเรียนอะไรก็ได้ผมเรียนผ่านอยู่แล้วผมรู้นะว่าผม คือผมรู้แล้วว่าเรียนยังไงให้มันจบอะผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ทั้งหมดเนาะว่ามันยากง่ายแค่ไหน น้องก็เลยบอกว่า มาอิเล็กทรอนิกส์แล้ว มาด้านฟิสิกส์แล้ว แข่งก็แข่งแต่หุ่นยนต์ เรียนวิศวะไปเลย ผมก็เลยเรียนให้แม่ น้องพูดอย่างนี้ไม่ต้องเรียนให้ตัวเองตัวเองไม่อยากเรียนไม่ใช่เหรอ กาญจนานะครับกาญจนาเป็นคนพูดแบบเนี้ย พูดเหมือนแม่ เวลาพูดจาเขาได้แม่มาเหมือนแม่ ใครที่อยากให้ลูกหลานเจริญ ใครที่อยากให้ลูกหลาน เชื่อฟังในสิ่งที่ถูกต้องเอาไปฝากกาญจนาไปซะนะ <laughs> กาญจนานี่ได้แน่นอนบอกรับรองได้ กาญจนาก็พูดว่าเรียนให้แม่ไม่อยากเรียนให้ตัวเองก็เรียนให้แม่ ผม ก็ได้ผมเรียนให้แม่ก็ได้ ผมเลยเรียนวิศวะ เขาให้สอบผมก็สอบ พื้นฐานภาษาอังกฤษก็ผ่านไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม คือสอบพื้นฐานภาษาอังกฤษผ่านเลย ผ่านแล้วก็ถูกคัดเลือกชุดแรก ให้เรียนได้นะ ทำให้ผมจบวิศวะนะครับ แต่ถ้าเรื่องช่วงที่เรียนเนี่ยเรื่องพยานช่วงที่เรียนเนี่ยผมเอาไว้พูดวันหลังเนาะ ไว้พูดวันหลัง กลายเป็นว่าวิศวกรที่ผมเรียนมานี่ไม่ได้เรียนให้แม่เลย กลายเป็นความรู้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เองทั้งหมดเลย กลายเป็นว่าเรียนให้ตัวเอง แต่ผมไม่ได้ทำให้ตัวเอง ความตั้งใจนั่นนะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับแต่เรียนเพื่อแม่นะครับ แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ย ตัวเองกลับดีใจวันนี้ผมโตมา ถึงเข้าใจผมดีใจที่ ตัวเองได้จบวิศวะ บางคนไม่รู้ว่าผมจบวิศวะเพราะผม อยู่ ดูเหมือนคนนะนิสัยไม่ดีนะ บางคนเอ้ยไอ้นี่มัน <laughs> ไอ้นี่มันกวนตีนนะไอ้นี่มันไม่คงไม่อะไรหรอกมั้งเนี่ยแต่พอ เขารู้ว่าผมจบวิศวะนะครับเขาก็ บางคนก็ให้เกียรติเลยนะครับบางคนโอ้จบวิศวะเหรออะไรเงี้ย เขาถามไปถามมาผมเรียนจบอะไรผมก็บอกผมจบวิศวะอะไรเงี้ย บางคนก็พูดเล่นหรือเปล่า ผมชอบพูดเล่นไงเขาเลยคิดว่าผมอำจริงๆไม่ใช่ผมจบวิศวะสื่อสารนะ วิศวะไฟฟ้าสาขาสื่อสารนะครับก็คือโทรศัพท์ ดาวเทียม ระบบโครงข่ายอินเทอร์เน็ต การทำงานของระบบ นะครับไม่ได้หมายถึงว่าภาคการจัดการนะครับหมายถึงว่า ตัวเนื้อของระบบเลยตัวระบบ ตัวโครงสร้างหลักเลยผมเรียนตัวนั้นนะครับ ก็คือเรียนเกี่ยวกับดาวเทียมนะครับจบมา เห็นไหมครับผมไม่รู้ว่าผมต้องเรียนให้จบ มันเป็นผลดีกับผม มากกว่าเป็นผลดีกับแม่ แต่การที่ผมไปเรียนเนี่ย ผมไปเรียนเพราะว่าผมเชื่อฟัง ผมไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าผมอยากเรียน แต่กลับกลายเป็นว่าผมไปเรียนเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อฟัง ผมฟังที่น้องพูดเรื่องของแม่ว่ามันเหมาะสม เราเป็นคนที่เชื่อฟัง เราเป็นคนที่ใส่ใจแม่ นะผมคิดแค่นั้นแล้วก็ไปเรียน นะครับแต่ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเรียนเพื่อตัวเอง ไม่ได้สนใจเลยผมเชื่อว่าหลายๆคน ทำเพื่อแม่ทำเพื่อพ่อ มากกว่าทำให้ตัวเอง ถ้าเราเป็นคนที่เอาใจใส่ฟัง ถ้าเราเป็นคนที่เอาใจใส่ฟัง พระเจ้ารู้ว่าเราหิว แต่สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันฟรี เราทำ เพราะว่า เราเอาใจใส่ฟัง แค่แม่ของผมเอง เราก็แคร์ใครบางคนเราเลยทำถูกไหมครับ ใช่ไหมเราแคร์ลูกของเราเราก็เลยทำงานเพื่อให้ลูกเราอ่ะมีกินมีใช้ถูกไหม ถ้าพูดถึงผู้ปกครองถูกไหมครับ และสิ่งที่เราได้มาเห็นลูกโตมา มีความสามารถ เราก็อิ่ม ถูกไหม <laughs> แล้วก็อิ่มขึ้นมาเองพอเห็นลูกเราดีลูกเราโอเคลูกเรา เป็นที่ โดดเด่น เราก็จะรู้สึกอิ่มทั้งที่เราไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> แต่ ฟังดีๆนะถ้าเราอยากให้ลูกเรา อยากให้พี่ๆน้องๆของเราหรืออยากให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จ ให้พวกเขา คนที่เราหวังไว้อะหรือว่าตัวเราเองก็แล้ว เอาใจใส่ฟัง เอาใจใส่ฟังเราจะรู้ว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ตรงสุดๆแล้วกับการใช้ชีวิต กับการตัดสินใจนะครับ แล้วเราจะได้สิ่งนั้นมาเฉยๆเลย คืออะไรคือเหล้าองุ่นแล้วก็น้ำนม เหล้าองุ่นเขาใช้ตอนไหน เขาใช้ตอนงานรื่นเริง เขาใช้เพื่อดับกระหาย ฟังดีๆนะเหล้าองุ่นใช้เพื่องานรื่นเริง ใช้เพื่อดับกระหาย เราจะรื่นเริงเอง ฟรีๆไม่ต้องจ่ายสักบาท น้ำนมคืออะไรคือความอุดมสมบูรณ์คือความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ เราก็จะได้มันมาฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเงิน หรือค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่เราเสียแค่อย่างเดียว เสียใจ <laughs> เอาใจใส่เข้าไปนะครับถอดใจเราออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ฟัง ว่าเราพูดอะไรกับเจ้าฟัง เอาใจใส่ฟังเรานะครับ ฟังพระเจ้า ฟังจริยธรรม ฟังวัฒนธรรม ฟังการสอนจากผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่สู่ลูก ผมไม่ได้บอกว่าพ่อแม่จะสอนถูกทุกคน และไม่ได้บอกว่าข้อพระคัมภีร์ทุกข้อเนี่ย เป็น ประโยชน์กับเราตอนนั้นทันทีไม่ใช่ แต่หมายถึงข้อพระคัมภีร์ทุกข้อคำสอนของผู้ใหญ่ทุกคำล้วนแต่มีประโยชน์ในเวลาที่เหมาะสม ล้วนแต่มีประโยชน์ในเวลาที่เหมาะสมแต่เราต้องใส่ใจฟัง นะครับเราต้องใส่ใจฟัง ก็ผมว่าเป็นพยานนะเป็นทั้งพยานแล้วก็ผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับเรื่องนี้นิดหน่อยนะก็คือเรื่องใส่ใจฟังคนอื่นนะ <laughs> ผมไม่ค่อยใส่ใจคนอื่น <laughs> เป็นอย่างนั้นนะแต่มาสังเกตก็ผมก็ใส่ใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจคนอื่นมากนะ ใส่ใจมากก็ไม่ได้นะผมแนะนำอย่างนี้นะสำหรับคนที่ เขาไม่ฟังเราเลยเนี่ยอย่าไปใส่ใจมากนะทำให้เราเครียดนะแต่ว่าในข้อนี้กลับกันนะครับคือเราต้องใส่ใจนะเราต้องใส่ใจให้มากๆนะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราจะได้ทุกอย่าง ทุกอย่าง ที่ทำให้เราปิติยินดี นะครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้า